มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์ต้อนรับแพ็กเกจใหม่ที่ถูกใส่เข้ามาล่าสุดนะครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งของแพ็กเกจ WrestleMania 41 นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะเราได้สนามของ WrestleMania ทั้ง 2 แบบไปแล้วนะครับในการปล่อยออกมาครั้งที่แล้วนะ ครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับ ก็เขาบอกเอาไว้นะครับ ถ้าใครมีแพ็กเกจ WrestleMania 41 เนี่ยก็จะได้ Persona Card ของ 2 ตัวละครนะครับที่ได้รับหน้าที่เป็น Main Event ใน WrestleMania นะ ซึ่งพอเปิดตัวออกมาจริงๆนะครับ ตัวละครที่เป็น Main Event จริงๆเนี่ยก็คือ skin ของ Cody Rhodes นะฮะที่ใช้เจอกับจอห์นซีนานะ
Here comes main event,
ในคู่เอกคืนที่ 2 นะครับ
Jey Uso.
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นฝั่งของ Jey Uso นะฮะเป็น skin ใน WrestleMania 41 นะครับตอนที่เจอกับกุนเตอร์นะ ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า Main Event ที่เขาหมายถึงเนี่ยคือคู่เอกจริงๆ หรือว่าเจ้าของฉายากันแน่นะครับ เพราะว่าเจในวันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคู่เอกแต่อย่างใดนะครับ เอาเข้าจริงเนี่ยสอง skin นี้เหล่า creator ทั้งหลายเนี่ยเขาได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ
Under the brightest lights where main
ใครที่ไม่มีแพ็กเกจนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ไม่ได้เหมือนเป๊ะๆอย่างที่เกมทำออกมา แต่ก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไร ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างกับตัวละครที่เกมทำออกมาในแพ็คนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะฮะแมตช์นี้เรานำเสนอเป็นแมตช์การปล้ำ tag team ครับ แล้วก็ 2 ตัวละคร skin ใหม่ที่เราได้มานะครับ จับคู่กันฮะเจอกับ คนที่เขาเจอกันใน WrestleMania 41 นะฮะ นั่นก็คือจอห์นซีนาครับ จับคู่กับกุนเตอร์นะฮะ โอเค มาในรูปแบบ tag team กันบ้างนะครับ
I swear the pressure only makes Cody Rhodes better.
ซึ่งจอห์นซี นาก็สวม skin ใน WrestleMania ครั้งที่ 41 นะฮะเป็นตัว
Cody made his
ละคร Persona Card นะครับ
WWE return at WrestleMania. He finished the story at WrestleMania.
ปลดล็อกได้ใน My Faction นะ
But tonight, might superstars in their respective corners now for this tag team match.
มา เริ่มปล้ำครับ เรารับหน้าที่เป็นเจอู
Ready to get it on, we see Jey Uso
โซก่อน นี่
and Cody Rhodes.
อันนี้เป็นคอนเทนต์ อวด skin โดยเฉพาะนะฮะ
They will be facing some fierce tag team action.
เอ้าจะต่อยเจอซีน่า สวนซีน่าจะทำไร
John Cena and Gunther. Both sides in this match know that tag team competition is a very specific, very unique art form.
จับก็ไม่ โดนนะเจอตีเข่าอยู่ดี ครับอ่ะบล็อกไว้ได้ สวนครับ แม่ฝั่ง โน้นเขาส่งซี
We're going to see just who will be the better team here tonight.
น่ามา เปิดแมตช์เลยนะฮะต่อยก่อนต่อย
Trapped in the corner.
ต่อย
This non-stop blows.
นี่เอาแตกเลย
That didn't look good for Cena at all.
โอ้โห ซีน่าแตกง่ายแตกได้เหลือเกินนะ
And now the aftermath is painted on his face.
กระทืบครับกระทืบ
No respect being shown whatsoever
นี่ skin ของ เจอูโซก็เป็น skin ที่ถอดปลอกแขนเหน็บไว้ที่กางเกงนะฮะ
with those stomps.
อัน นี้เหมือนมีหางอะไรไม่รู้สักอย่างโผล่มาข้างหลัง
Being placed in the corner here.
เอาเหวี่ยง
Now sending their opponent across the ring.
ซีน่าอัด turnbuckle แล้วก็ถีบครับกระแทก
Corner shotgun drop kick.
อีกหนึ่งที ทิ้ง ศอกครับ
Elbow drop.
แหมความจริงเหล่า creator นี่เขาออกแบบชุดนี้ชุดของเจนี่
Slam!
ตั้งแต่ WrestleMania จบเลยนะ ครับ
Cena has no control here.
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น
A fully focused Jey Uso
ในส่วนของเกมนะเขาก็จะทำ สมจริงขึ้นมาหน่อย
right here.
skin เขาเรียกว่าอะไร ไม่ดูหลอกตาเท่าไหร่ครับ
Facebuster plants him.
นี่ มาเป็นสีน้ำเงินดำสีทองเลยนะฮะ
Ooh.
บอกแล้วว่าผมนี่แหละคือ main event พี่ ไอตัวละครที่เขาประกาศไว้ก่อนหน้านี้คือ main event ก็คือผมนี่แหละครับ
Trapped in the corner,
ไม่ว่าไปนั่นฮะ
no escape from these punches.
ไอเราก็ตั้งใจหวังว่าจะเป็นคู่เอกจริงๆ กระตุกคอ
Across the top rope, all the way to the floor.
ครับ แล้วก็
Now a series of vicious stomps in the turnbuckle.
ไปกระทืบซีน่า ต่อ ส่วน skin
Stomps. Jey is imposing his will.
main event คืนที่ 1 อย่าง Roman Reigns ก็ถูกใส่เข้าไปใน
John has to find an opening and respond.
My Faction เรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกโคตรยากบอกเลย
And into the turnbuckle he goes.
มา double team เอาโคดี้เข้ามาครับ ชุดโคดี้ก็เป็นชุดใหม่ฮะ เป็น WrestleMania 41 เหมือนกัน อ่ะ Jey Uso ล็อกครับโคดี้ขึ้นเชือกกระโดด
Big splash under the leg.
splash ใส่ขาครับ
For the record, Saxton, you and I would never have that kind of chemistry.
เออ ท่านี้แปลกๆ ครับ เกิด มายังไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
Hey, I'd be a great teammate. I've seen you trip over your own left foot.
เล่นงานต่อครับ ลุมซี น่า
No thank you.
เราจะไม่ยอมให้ซีน่า tag ครับ
He finds a counter for Rhodes.
วิ่งเข้าไปเจอศอกอาจจะ
Crucial turnaround there because Cena was falling behind.
clothesline อะไรล่ะ นี่ ฝั่งนี้
Cena's never give up attitude shining through once again.
หลบได้ครับ เอ้าเขาจะ hot tag กัน เฮ้ย เรามัวแต่ขึ้น
Oh, yeah, it's on now.
เชือกครับกุนเตอร์มา สปริงขวางลำตัวแล้วกัน
Dominating crossbody.
ลากคอกุนเตอร์มาครับ เฮ้ย ซีน่านอนเลยฮะ ฟื้นไม่ไหว กระทืบ นี่กุนเตอร์กุนเตอร์กับ
Gentlemen, this is what I believe we refer to as unloading.
กุนเตอร์ แต่กุนเตอร์นี่ใช้ เป็นร่าง
You can feel the resentment building with each stomp there.
ต้นของเกมนะ ครับ ไม่ใช่ร่างของ WrestleMania 41 ด้วย ไปเวียงเข้าเชือกครับ จับ Power Slam ยืดหน่อยครับ
Power slam.
ยืดหน่อย
Cody is feeling a rush of confidence right now.
นี่คึกครับ เป็นโคดี้ต้องคึก ต่อยครับ
And a stomp to the gut.
แหมชุด โคดี้นี่เข้าขั้นสวยเลยนะฮะ ถือว่าเท่ใช้ได้ครับ สร้างความแตกต่างให้ตัวเกม
With an answer to every piece of offense.
ตบครับเฮ้ย clothesline ดี ล่วงฮะล่วง
Up and over. Gunther seems unable to turn the momentum here.
สีหน้ายืนงงเหรอ เล่นงานหมดเลยครับ
Rhodes might have more in store.
มา ขึ้นเชือกเล่นสีหน้าก่อนแล้วกัน กระโดดตีลังกา
Uh-oh.
หลัง
Coming down on their opponent like a sack of bricks.
เล่นงานสี หน้ากุนเตอร์วิ่งเข้ามา นี่เตะแล้วก็ต่อยครับ
Action now right here in front of us.
นอนตบครับพี่ ไปแล้วก็เหวี่ยง
Guys, we may need to move soon.
อัดกับ
Into the steel step.
บันไดเหล็กไปนู่น เอา
That's got to be a tide turner.
ชนโต๊ะพราหมณ์อีก
All right, time for us to clear the way.
หรือครับหรือ
Already ahead of you.
วันนี้เวลาเหลือเฟือครับ ต้องเล่นงานให้หมด กรรมการนับ4แล้วฮะ เอาซีหน้าไปพิงไปนอนครับไปนอน อ่ะกุนเตอร์ทำอะไรเสย ครับ
That offense from connecting. Cody Rhodes finding a way to slow his opponent's assault down.
เฮ้ย กรรมการนับ 6 แล้ว ขึ้นก่อน เอ้า
Cody Rhodes tipping the scales a bit here.
ไม่ทันซีน่าฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากุ นเตอร์จะต่อยอะไรอ้าวซีน่าก็จะต่อยเหมือน
Oh, he flips that around.
กัน
Lift off.
หันหลังครับ แล้วก็กระโดดขวางลำตัวแม่กุนเตอร์เข้ามากระแทกเมื่อกี้
All the way. What impact. Attacks from the arsenal of Cody Rhodes.
ไม่โดนนะฮะ
Gunther needs to cause some separation.
อะไรล่ะ จะ tag อะไรล่ะพี่ จะ tag อะไร Pedigree ดีครับ เสียบเข้าล็อกฮะ
Rhodes with a double underhook.
แล้วก็ Pedigree
Pedigree.
อ้าวแล้วซีน่าบังกล้องด้วย เออ
Beautiful transition.
อ่ะซีน่าเข้ามาช่วยไว้ได้ครับแม่อย่างนี้สินะเขาเรียกว่าทีมเวิร์กแยบครับ
And now the cover.
แล้วก็จับ face first
Oh, right to the face.
เล่นงานเน้นๆฮะ เจอยากเข้าหรือยัง ยังนะ แหมถามเองตอบเองครับเจบอกกูยังไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเลยเนี่ย เล่นงานต่อครับ กุนเตอร์ The Ring General เวียง แล้วก็ทุ่มอีกรอบนึง
God.
ซีน่าสน
Wear and tear of this match is clearly starting to get to him.
จะเอ้า เจอเข่าครับ กำลังจะไปเล่นซี
Yeah, this tag team match has seen its fair share of side changes, and it's not over yet.
น่าเฮ้ยเข่า เก่งเหรอ ลงไปฮะ
An uninterrupted surge against Cena here.
วันนี้เราต้องอัดซีน่า กับโต๊ะผู้บรรยายให้ได้
Continued offense courtesy of Cody Rhodes.
แม่ ได้ทั้ง สนามได้ทั้ง skin เลยช่วงนี้ ความจริงนี่ skin ซีน่า 2025 นี่ควรจะเป็น skin ใน WrestleMania ด้วยซ้ำครับ
Things are getting risky.
นี่เอา skin ตอนไปทัวร์เบลเยียมมาก็งงๆเหมือนกัน
This will not end well.
มาเสียบเข้าล็อก ฮะ
No, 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 no. This is too far.
ใส่ถ้าไม่ตายเลยนี่ suplex
Brainbuster through the table.
โต๊ะพัง เฮ้ย กุนเตอร์มา
We might need medical out here after that chaotic and destructive attack.
เอากุนเตอร์ไปเล่นงานเจครับแหมไม่ได้มอง ขอโทษครับเจเตะ
Pure havoc here at what used to be our announce table.
ครับแล้วก็นอนตบ คนดูตะโกน this is awesome ฮะ มัน แน่นอนอยู่แล้ว
Being set up in the corner for something.
ครับ ระดับนี้ระดับตัวท็อปครับมันต้อง
Ooh.
awesome เท่านั้น
Then another.
เจไปยืนเชียร์อยู่ข้างล่างครับ แทนที่จะขึ้นมาที่มุม ให้เรา tag ก็ไม่ขึ้นนะ
Oof.
ต่อยก่อนฮะ แยบ เอาเจอบล็อกครับ headbutt คืน
Turns things around with a headbutt.
กุนเตอร์วิ่งเข้ามา clothesline เน้นๆเลย แล้วก็กระโดด
Picking up speed off the rope.
ปั๊มอีกครับ กลกระแทก เล็งจังหวะ ทิ้งเข่า
Counter on Gunther pays off.
ไม่โดนฮะ มา tag เอาเจเข้ามาครับ เฮ้ย tag double team ฮะ เปิดชายโครงเจต่อยครับ นี่
Right to the midsection.
เจทั้งเอาเฮ้ยตบผิดพี่ โทษโทษโทษเอาเจอรวบกดเลย
Double leg takedown, got the shoulders down.
มัวแต่ไปยืนขอโทษ Cody Rhodes ครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Reverses the pin.
ครับพลิก ก่อน
Shoulders down.
ได้แค่2นะ1 2ยังครับกุนเตอร์พลิกคืน
Oh, that gets reversed. Into the cover.
เราก็ไม่ได้ฮะ
Shoulder up before the count.
ดิ้นหลุด
Look at the look on his opponent's face, Cole.
กุนเตอร์วิ่งเข้ามาดี
He can't believe it.
เจอ side kick ไป ลากคอกุนเตอร์เข้ามาครับ ขึ้นมาดิ ไม่ใช่เข้ามาเหวี่ยงเข้าเชือก แล้วก็ superkick ฮะ เอาจะต่อยไม่ได้อีก เจอ headbutt คืนกุนเตอร์นี่หัวแข็งนะครับ พูดอะไรไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟังเลย แม่เป็นคนหัวรุนแรงครับ อาจจะต่อยอะไรละสวนฮะสวน
Eats a punch to the face.
แล้วก็ superkick ดิ้นดิ้น ตบครับ
Going down low, nasty uppercut.
นี่ ลีลาเหลือกินเหลือใช้ครับพี่เจของเราอ้าวจะ superkick อีกทีไม่ได้ฮะกุนเตอร์จะจับอะไรล่ะ เอาบล็อกไว้ได้ครับ จับทุ่ม
It pulls off the reversal.
นี่
Quick thinking that time.
พัฒนาแล้วนะครับ พี่ยีด พัฒนา แล้วนะครับ
You can see the battle scars on their bodies, and they're telling an epic tale.
superkick ไปก่อน
These men are showing everyone the desire, the strength, and the will it takes to compete at this level.
ลากคอขึ้นมาอีกต่อยครับ เลื้อย ฮะเลื้อย เลื้อยแล้วก็ยีดยีดถุย ตบครับ
And Jey Uso having a little fun with another.
นี่ แจกหมดนะ ฮะ ไม่สนเลย ขึ้นเชือกครับ เฮ้ยซีน่าจะ hot tag เอา
From the top.
แล้วกูกระโดด โอ้ โหกดกระโดดก่อน
He got it. Tag me.
เขาไป
Oh,
tag กันแล้วพี่
by a huge club.
จั่วลมเลยแม่ซีน่านี่ไว้ใจไม่ได้ครับ โดนเหวี่ยงเข้าเชือกเสย back body drop เอาทำอะไรอีกครับ ต่อยเน้นๆลากคอ
Carefully measured right. And I'm sure Jey's bloodline didn't like what they saw there.
เจขึ้นมาฮะ บล็อกไว้ได้ตี
Cena taking things up a notch, rising to the occasion.
เข่าดีครับ แล้วก็ขอ signature หน่อย เอาไม่ได้ครับซี น่า reverse
He's able to counter that.
ซีน่ารวบคืนฮะลากคอไม่ยอม ศอกกระแทก ศอกกระแทกฮะ
Oh, saw it coming and got an elbow for their trouble.
วิ่ง เข้าไป
Oh, what a kick to the face.
superkick ดี
Oh, my God.
แม่ก้มอย่างนี้ ถ้าก้มปุ๊บนี่ก็ เป็น superkick ต่ำฮะ
And the WWE Universe continues to remain on their feet.
แล้วก็เวียง ซีน่า เข้าเชือกครับ
They know they are witnessing something special here.
จับนั่ง ไม่ได้อีกซีน่า บิดกลับได้ฮะวิ่งไปตั้งหลักแล้วก็วิ่งเข้ามาปั๊มเต็มๆเลย
Wicked clothesline.
เฮ้ย อยาก hot tag บ้างพี่
Tag made. Fresh partner in.
แม่เขาไป tag เอากุนเทอร์เข้ามาครับแต่เจนี่ นอนเจ็บปวดรวดร้าวอยู่ อ่ะกุนเตอร์
Oh, Gunther gets caught with a counter.
ทิ้งเข่าไม่โดนฮะ อย่างนี้ต้อง double team ซะแล้ว ไม่ได้ครับเดี๋ยวเจจะช้ำเกิน
Got him in the corner now.
tag เอาโคดี้เข้ามาบ้างฮะ นี่ขนาดงานอวดชุดนะเล่นซะจริงจังเลยตอนนี้ อ่ะเจล็อกไว้ครับ บิดกลับล็อกโคดี้กระโดด splash เล่นงาน
Big splash onto the leg.
ขา นี่ ท่าโคตรแปลก ไม่รู้จะเจาะยางขาไปทำไม เอาเจอพลิก อัด คืนครับโดยกุนเตอร์
Gunther quick to the counter.
กุนเตอร์ตัวแดงไปหมดแล้ว ทำอะไรพี่ กุนเตอร์ลากคอโคดี้ขึ้นมา จะตบอะไรล่ะ
Boom!
นี่
Read that one. Ooh.
ต่อยครับต่อยติดตันไม่ดี ติดตันไปเหวี่ยงอัดครับ แล้วก็ปั๊ม
Clothesline in the corner. The
ช้าถ้าไม่ตายก็ดีกว่านี่
WWE Universe is pouring more fuel on his fire right now.
วันนี้จะเก็บซูเปอร์ถ้าไม่ตาย ฮะ แต่ยังไม่มีนะ น่าจะเหลืออีกหนึ่งอันครับ อ่ะ tag เอาเจเข้ามาก่อน
Here's a tag.
มาเจเข้ามา เหวี่ยงกุนเตอร์เข้าเชือกแล้วก็จับเสย
Opponent off the ropes.
คู่ครับ
Oh, big back body drop.
back body drop วิ่งเข้าไปเล่น งานซีน่าดี
Oh, man. Ooh.
อ้าวกุนเตอร์ กลิ้งลงครับ ได้เลยฮะ เมื่อกี้เป็นคิวซีน่าต่อไปจะ
Oh, no, guys.
เป็นคิวกุนเตอร์ครับ
We better get out of here.
กับโต๊ะผู้บรรยายของเรา
Get out of my way, Corey. Spoken like a true man of bravery, Saxton.
หรือ ซีน่าอย่าเพิ่งมาก่อกวนนะ กลับไปที่มุมได้ยิ่งดีครับพี่ ลากไปเอากุนเตอร์ไม่ยอมครับแม่
The defensive elbow to the gut ends that.
ตาม สูตรดีนะ
He quickly gets out of Dodge.
จะถีบอะไร ล่ะ ไม่ยอมใส่ kick ดิ
Oh, God, what a shot to the face.
แม่ ยอมหรือยังรอบนี้ กรรมการนับ5แล้วครับ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะฮะ6แล้วฮะ ลากไปก่อน แล้วก็นอนครับ นอน
Are we heading towards a countout?
7แล้ว เฮ้ยกรรมการ
I hope not. And heading up top.
รีบนับไปไหนอ่ะ ขึ้นเชือกครับแล้วก็อูโซ splash เล่นงานโต๊ะผู้บรรยาย
Oh, look out. Look out below. I can't believe how that table just exploded like that.
พังครับ นี่
With that sheer force of impact, I'm surprised it didn't go through the floor.
รู้ซะบ้างใครเป็นใคร ผมนี่ แหละ คู่เอกตัวจริงเหวี่ยงกลับขึ้นไปครับ
Listen to this crowd.
กลับ ขึ้นมาบนเวทีอะไรละซีน่าขึ้นขึ้นลงลงครับ
What a feeling. And these superstars are feeling it too.
เฮ้ยซีน่าเข้ามา
Getting tagged in.
ไม่ได้ฮะ tag เอาโคดี้ก่อน ซีน่าเข้ามาจะเล่นงาน Jey Uso
Oh, bulldog.
บูด็อกดีเข้ามาทำไม
One-handed.
แล้วก็ ฟันศอก
Now that's a bell ringer.
ใส่ก
Play it, possum.
ุนเตอร์ เจอกุนเตอร์รวบกดเลยเฮ้ย
Shoulders down.
เดี๋ยว
He kicks out before the count starts.
ใจเย็นครับ พี่ใจเย็นแม่เกือบไป
He refuses to stay down.
มีโลกครับจะ ถีบอะไรล่ะ
Pure instinct.
ไม่ยอมครับนี่ตีเข่าไม่โดนอีก clothesline แล้วกันนะ
Gunther sidestepped that one. Clothesline.
กุนเตอร์เหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้ ลากคอขึ้นมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตบครับ แล้วก็เตะไม่ได้ฮะกุนเตอร์ clothesline
Kick gets caught. Clothesline takes him down. Forget about it.
เฮ้ย กุนเตอร์ มีแรงฮึดครับ เฮ้ยทำไรทำไรกุนเตอร์จับแบกฮะแบกมานอน
Hoisting their opponent up, draped over the top rope.
นอนแล้วก็ต่อยชายโครง ครับ แล้วก็กุนเตอร์ก็เหยียบเลยโอ้โหห้อยตองแต่ง
And this is just unmatched brutality.
เหยียบ ล่วงเลยครับ ซีน่าบอกทำดีมากน้อง อาจจะ กระทืบไม่ได้ฮะเราหนีก่อน
Evades the Cody looking to attack from above.
ขึ้นเชือกครับช่วงนี้มันช่วง late game ประมาทไม่ได้เฮ้ยซีน่ามึงใจเย็นดิต่อยซีน่า ล่วงกุนเตอร์ต่อยครับ
Match has to be close to an end. But I highly doubt.
อ้าวกุนเตอร์ชาร์จทำไมตายได้เลยฮะทุบ
Up
ดิ
double axe handle.
แม่มาชมมาชาร์จอะไรตรงนี้ ลากคอขึ้นมาเอาจะ ต่อยไม่ได้อีกครับ
Oh, he saw it coming.
กุนเตอร์ถีบหงายท้องไปเลย เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง กุนเตอร์ลากขึ้นมาจับเสียบเข้าล็อกครับยก
Gunther with his opponent all the way up the
ขึ้น powerbomb เลย
A power bomb.
เจเข้ามาช่วยไว้ได้โอ้โห
Gunther can taste victory now.
บุญยังมีฮะ แม่เอากุนเตอร์ไปหันเล่นงานเจไม่ได้ครับเจเข้าไปก่อนกุนเตอร์ลากคอขึ้นมาตบอีกครับ เฮ้ยกดบล็อกไม่ทันเจอ uppercut
That'll cost some teeth.
แล้วก็เดินไป
There's the switch. John Cena's in.
tag เอา ซีน่าเข้ามาฮะ เนี่ยความจริงนี่เผด็จศึกได้แล้วนะเนี่ย ถ้าแพ้ละฮาเลยนะ ซีน่า Five Knuckle Shuffle ครับ
Ah, John Cena.
You can see me กดสามเหลี่ยมไม่ทันด้วยเมื่อกี้
For you can't
โอ้โหยึกยักยึกยักแล้วก็เต็มเต็มเลย
Knuckle.
Five Knuckle Shuffle กดด้วยครับ
Cody being covered. This could be it.
เฮ้ย
And an effective pin.
ใจเย็น นะซีน่า
It's unthinkable.
ใจเย็น นะต้องมีสติ
Someone beating the one count at this point.
ครับต้องมีสติ ตบไป ก่อน
To the pin and a nasty uppercut.
เก็บ signature ต่อเอามีเลยฮะเรามี signature แล้วเหวี่ยงเข้าไป
I can see up to the rafters, and there's not a single person sitting down.
ปั๊มครับ ปั๊มมาลุกขึ้นมาฮะ
What an environment this is. All eyes are glued on this battle.
ได้เวลาโค ดี้คัตเตอร์ครับพี่ มันต้องจัดเต็มครับแมตช์นี้ แล้วก็โคดี้คัตเตอร์แบบซูเปอร์ครับเรียบร้อย แล้วก็ลากคอขึ้นมาก่อน เรามีซูเปอร์ไม่ตายนะครับ เอ้ากุน เตอร์
Retaliated with a knee to the face.
แต่ต้องเอากุนเตอร์ออกไปก่อนนะพี่ ไม่ เป็นไรฮะ
Gunther, just a force of...
ใส่เลยแล้ว กัน
Oh, I think we know what's coming up next.
เดี๋ยวมันจะวืด ครับ ครั้งที่หนึ่งครับ Cross Rhodes
Crossroads. But Cody's done yet.
ครั้งที่สองครับยังเหลืออีกหนึ่งครับพี่
Third time.
แล้วก็ครั้งที่สามครับ
Trifecta.
เรียบร้อย
That could end Cena right now.
ลากก่อน ลากซีน่าไปก่อน เดี๋ยวกุนเตอร์มันเข้าแน่ฮะ เราต้องไปเอากุนเตอร์ออกไปก่อนฮะกระแทกออกไป แล้วก็
Ooh.
ปิดบัญชีครับเฮ้ยเดี๋ยว อาซีน่าจะ AA เหรอไม่มีทาง หรอก
He puts him into the corner.
แม่ไป tag เอาเจมาแล้วกัน ให้เจปิด บัญชีแล้วกันฮะ
What are we going to see here?
เหวี่ยงซี น่าเข้าเชือกแล้วก็ไหลกระแทกคู่ครับ
Double team effort. My goodness.
เจมีถ้าไม่ตายปะ วะ
Cody is picking the opposition apart.
ขึ้น เชือกรอไว้ก่อน
Cena having
ไม่มีด้วยฮะกระโดด
from the top.
เฮดหมัดแล้วกัน
Diving headbutt.
แม่ถ้าไม่ตายก็ หายากใช้ได้นะเนี่ย เรามี signature ครับสำหรับเจ
Jey Uso, the big punch.
เลื้อยครับ เลื้อย นี่ยีดยีดแล้วก็ตบ
Now he's yeeting low.
ครับ
And another big right.
กุนเตอร์นี่ดูเหมือนว่าน่าจะหมดโอกาสเข้ามาแล้วฮะมาขอถ้าไม่ตายเนี่ยแล้วกันเอ้าซีน่าไม่ยอม ครับไม่ใช่
A quick response to Jey's offense.
ดิ signature เฮ้ยซีน่าใจเย็นเจอบล็อกไม่ได้ครับจับทุ่ม
Cena with the reversal.
แล้วก็ลากคอขึ้นมา เฮ้ย เหมือนจะจบแต่ไม่จบครับ โดนเหวี่ยงไปซีน่าจะทำอะไรทำอะไรครับพี่ ใส่คิกไปก่อน
Face.
แม่กุนเตอร์ยึกยึกยักยักกระตุกคอเลย
To the outside.
ล่วงไป มา ถ้าไม่ตายก็ไม่มีครับ headbutt อีกทีแล้วกัน
Headbutt.
แม่ ลากคอซีน่าขึ้นมาฮะ เหมือนจะจบแต่ไม่จบนะพี่ เหวี่ยง อัด turnbuckle วิ่งเข้าไป
Sent into the corner.
โอ้โห เตะผิด ครับเฮ้ยแต่เหมือนว่าเจจะมี
He averts the offense.
ถ้าไม่ตายนะฮะ แวบๆ เมื่อกี้ ซีน่าลากคอไปไม่
He's doing everything he can to fight out of this tough spot.
ยอมครับ ไม่ยอมกระแทกไปก่อน วิ่งเข้าไป เฮ้ย มันมี spear ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
Big right hand.
ไม่มีครับ ตอนนี้ ยีด
Having a little bit of fun now.
ยีดต่อเนื่องฮะ แล้วก็ ตบ
And another big right.
โอ้โห เดี๋ยว
Cena's getting dominated.
ใจเย็นนะพี่
Uso is determined right now.
มีปะวะ spear สเปอร์เนี่ย เหวี่ยงเข้าเชือก มีครับ เรียบร้อย ปิดบัญชีกันดีกว่าเอ้า
Jey nailed all of it
กุนเตอร์ยังเข้ามาได้อยู่โอ้โห
for the win. Saving their teammate and the match for now.
เสียโอกาสเลย เสียโอกาสเลยไอ้กุนเตอร์ แต่ว่ารอบนี้แกไม่ได้เข้ามาแล้ว กระแทกไปก่อนฮะ
In off the tag.
แล้วก็ tag เอาโคดี้เข้ามาฮะ วิ่งเข้าไปฟันศอกดีครับ มา
Forearm on the mark.
โคดี้เล็งจังหวะทิ้งเข่าครับ แม่เราจะวืดอะไรอีกก็ไม่ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้มันหวาดเสียวเหลือเกินครับ โคดี้หันหลัง moonsault จั่วลงดิ เจอซีน่า ถีบ
And an impactful display of offense we just...
โอ้ย ไม่เป็นไรครับรวบกดเลยแล้วกัน มาง่ายๆฮะ เอากรรมการไม่นับมาหนึ่ง เฮ้ยสอง สามโอ้โห ซีน่ามันใช้บูลลี่แน่นอนกรรมการนับช้าอย่างนี้ โอ้โห ชนะจนได้ครับ แหมไม่รีบกดไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันพลิกเลย นี่แหละครับ แมตช์การปล้ำ tag team สำหรับการโชว์ skin ใหม่นะของ
And a big-time victory for this tag team here.
Main Event ฉายาแล้วก็ Main Event WrestleMania 41 ตัว
Two men with one common goal can be a dangerous thing.
จริงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่แมตช์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ